ครับที่เลดครับ เฮ้ย สุดยอดสุดยอด โอ้โห บังฮอนครับ ผู้รักษาประตูครับมือหนึ่งจากเรือนจำ เพชรบูรณ์ครับ ดูหน่วยการของเขาครับ
กระโดดหนีบ่
เป็นหัวหน้ากบครับ โอ้ย เซฟครับ โอ้ย เอาขอคืนครับบางพรขอคืนครับ นี่ เฮ้ยเกือบ ลื่นครับลื่นครับเมื่อกี้เกือบไม่เข้าครับ มีขนาดลื่นนะเนี่ยครับ
ต้องเตะประมาณนี้แกงลื่นๆหน่อยจะได้
เฮ้ย
สนาม4นะครับคู่ต่อไปนะครับ
เป็นหัวหน้าองค์ครับ
JM Support นะครับ X J Ing Support นะครับเจอกับ Planter B นะครับสนามที่4
ดูการนั่งวางครับ อีซ้ายครับเท้าซ้ายครับ
มันจะอาการมาเต็มกับ
คนที่สี่ เฮ้ย ของแท้ครับ มือหนึ่งจากเรือนจำเพชรบูรณ์ครับ
JM Support นะครับ XJ Ing Support ครับเจอกับ Panther B นะครับสนามที่4 นะครับ
รองเท้านี้เพิ่งซื้อมาเพิ่งแบบสัมผัสยาก
โอ้โหผ่านต้นครับ เฮ้ยโอ้ย จบเกมครับ โอ้โหเป็นกองกลางจากเรือนจำเพชรบูรณ์เหมือนกันครับนะ
เอาละสนาม 3 จบไปแล้วนะครับคู่ต่อไปสนามที่ 3นะครับสิงห์